มาดูข่าวดีๆกันบ้างนะคะสี่ยักษ์ใหญ่นะคะ
อ่ะ ปิดท้ายด้วยข่าวดี
ปตท โอ อาร์ TOYOTA แล้วก็ BIG ค่ะเขาจับมือเดินหน้าสู่ผู้นำนวัตกรรมพลังงานสะอาดนะคะพร้อมกับรองรับรถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิง เอฟ ซี อี วี อนาคตใหม่ของการเดินทางค่ะร่วมเปิดสถานีนำร่องทดลองใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงแห่งแรกในประเทศไทยเลยนะคะรายละเอียดจะเป็นยังไงไปติดตามจากรายงานค่ะ
สี่ยักษ์ใหญ่จับมือเดินหน้าสู่ผู้นำนวัตกรรมพลังงานสะอาด นำโดยนายอรรถพลฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตทจำกัดมหาชน นายวิสารชวลิตานนท์รักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ นายปิยบุตรจารุเพ็ญกรรมการผู้จัดการบริษัท Bangkok อินดัสเทรียลแก๊สจำกัดหรือ BIG นายปัชนากาเนส รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท TOYOTA ไดฮัตสุ เอนจิเนียริ่งแอนด์แมนูแฟคเจอริ่งจำกัดหรือ ที ดี อี เอ็ม และนายโนริอากิยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท TOYOTA มอเตอร์ประเทศไทยจำกัดหรือ ที เอ็ม ที ร่วมเปิดสถานีนำร่องทดลองใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงแห่งแรกของประเทศไทย ณ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี โดยการนำรถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงรุ่นมีไรของ TOYOTA มาทดสอบการใช้งานในประเทศไทย ให้บริการในรูปแบบรถรับส่งระหว่างสนามบินอู่ตะเภาจังหวัดชลบุรี อู่ตะเภาลิมูซีน โดยจะทำการเก็บข้อมูลเชิงเทคนิคที่ได้จากการใช้งานจริง เพื่อเป็นข้อมูลรองรับขยายผลการใช้งานต่อไป
เราเพิ่งปรับตัววิสัยทัศน์ใหม่นะเป็น Future Energy and Beyond ในส่วนของ Future Energy เนี่ยเราก็จะลงทุนในพลังงานทดแทนนะครับในเทคโนโลยีกักเก็บพลังงาน และในเรื่องของไฮโดรเจนด้วยการที่เราเริ่มทดลองในการเอาไฮโดรเจนมาใช้ในภาคขนส่ง โดยผ่านการตั้งสถานีต้นแบบการเติมไฮโดรเจนในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสถานีแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งไฮโดรเจนอันนี้ที่เราเก็บจากพลังงานส่วนเกินเนี่ยจากทั้งโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทน และจากโรงงานอุตสาหกรรมสามารถเก็บไว้ และก็นำมาใช้ในรูปแบบต่างๆได้ ใช้กับเป็นเชื้อเพลิงในรถยนต์ก็ได้กลับเข้าไปเป็นเชื้อเพลิงในโรงงานอุตสาหกรรมกลับเข้าไปเป็นเชื้อเพลิงของการผลิตไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่ง อันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของเทคโนโลยี เราก็คงต้องดูในเรื่องความเป็นไปได้ทางเทคโนโลยี ความเป็นไปได้ทางเศรษฐศาสตร์ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่จะเริ่ม ทำในเรื่องพวกนี้ครับ
เอาละค่ะหมดเวลาลาไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ